Mirroring กระจกสะท้อน ถ้าคุณต้องการให้เขารู้สึกชอบคุณ คุณจงทำให้คล้ายเขาทำตามเขา เท่าที่จะทำได้ให้มากที่สุด อย่างเช่น เขาเท้าคางอย่างนี้ คุณก็ควรเท้าคางอย่างนี้ตามเขา เขาทำท่านี้ คุณก็ควรที่จะทำท่านี้ตามเขา ท่าทางต่างๆ ที่เขาแสดงออกมา เขาก็ไม่รู้ตัวว่าเขาทำพอเขารู้สึกว่าทำท่าอะไรไป และคุณเป็นไปตามท่าทางเหล่านั้นของเขา จิตใต้สำนึกของเขาจะรู้สึกว่าคุณเป็นเหมือนเงาในกระจก ซึ่งเงาในกระจกเขาเกลียดไม่ได้หรอกครับ เขาไม่โอเคไม่ได้หรอกครับ เพราะมันคือเงาเขา โดยจิตใต้สำนึกอัตโนมัติ จิตใต้สำนึกนึกแค่เพียงว่า เอ้ย คนนี้มันเหมือนเรา เอ้ย ท่าทางใช่เลย เอ้ย มันคือเรา เราไม่เกลียดตัวเรา เราโอเคตัวเรา เขาจะรับรู้ถึงความคล้ายระหว่างคุณกับเขาได้มากที่สุด คนเราเมื่อมีความคล้ายคลึงกัน ก็จะรู้สึกชอบพอกันได้ง่ายมากๆครับ ถ้ามีคนหนึ่งยืนคุย คนหนึ่งนั่งคุย เขาจะไม่คุยกันนานๆครับ ส่วนใหญ่ เพราะเบื้องลึกของมันคือท่าทางมันไม่ได้แมทช์กันครับ คุณลองสังเกตดูไม่เกี่ยวกับมารยาทนะ แต่แค่ความรู้สึกคุณต่อให้คุณเป็นคนที่ยืนก็ตาม อีกคนหนึ่งนั่ง คุณจะรู้สึกทันทีว่าเออเริ่มไม่รู้สึกโอเคแล้ว คุณยืนหันหลังให้แดด อีกคนหนึ่งยืนหันหน้าให้แดดปุ๊บเขาบังแดดอย่างเงี้ย ในขณะที่คุณหันหลังให้แดดคุณไม่โดนแดด คุณยังไม่รู้สึกอยากคุยนาน เขาเองไม่รู้สึกอยากคุยนาน เพราะว่าเขาร้อนเขาก็บังเงี้ย แต่คุณก็ไม่รู้สึกอยากคุยนาน เพราะท่าทางของเขาเหมือนไม่อยากคุยกับคุณ มัน reflect ไปไปมามากันได้ครับ มันเด้งไปเด้งมากันได้ ความรู้สึกอ่ะมันสื่อสารกันทางพลังงาน แม้ว่าจะอยากคุยกันนานๆ บทสนทนาดีแค่ไหนก็ตาม คุณคุยกันได้ไม่นานหรอกครับ ความไม่ประทับใจจะเกิดขึ้นเยอะมาก